เงินดิจิทัลเฟส3ล่าสุดวิธีได้เงิน 10,000 บาทเฟส3ดูเลยไม่พลาดเงิน เงินดิจิทัลเฟสที่ 3 ล่าสุดเลยคือเฟสต่อไปที่จะได้เงิน 10,000 บาทครับตอนนี้เนี่ยรัฐมีการบอกมาแล้วครับว่ามีการให้แน่นอน สำหรับคนที่เป็นไปตามคลิปนี้นะครับดังนั้นเนี่ยวิธีที่จะได้เงิน 10,000 บาทจะต้องทำอย่างไรบ้างคลิปนี้คุณจะรู้ทั้งหมดเลยครับ สิ่งแรกครับที่คุณจะต้องมีเนี่ยคือคุณต้องทำการ ลงทะเบียนครับในแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งเป็นลงทะเบียนโครงการเงินดิจิทัลตรงนี้เนี่ยหลายๆคนได้ทำการ ทำเป็นที่เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่น่าเป็นห่วง หลายๆคนก็ลงทะเบียนกันเสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับ ทีนี้วิธีที่จะได้เงินเนี่ยก็คือ คุณจะต้องติดตามครับว่าตอนนี้เนี่ย รัฐ เขาจะประกาศผล ในวันที่ลงทะเบียนนะครับ ที่ประกาศผลของกลุ่มเฟส3เนี่ยเมื่อไหร่นะครับซึ่งพอประกาศผลแล้วเนี่ย การที่จะได้เงินครับก็จะมีหน้าที่เปลี่ยนไปนะครับจากหน้าที่คุณได้อยู่จากตอนปัจจุบันครับที่ผมเคยทำคลิปบอกทุกท่านว่าคุณก็จะอยู่หน้า3ใช่ไหมพอได้เงินเนี่ยก็จะเป็นหน้า5คือหน้าได้เงินซึ่งการจะไปหน้าได้เงินได้นั้นเนี่ย ก็จะต้อง มีวันนี้ผมมี8ข้อนะครับซึ่งจะมาบอกกับทุกท่านเป็น8ข้อนี้เนี่ยซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นไปตาม8ข้อนี้หมดทุกข้อ คือผ่านหมดเนี่ย คุณก็จะได้เงินเฟส3ครับ นะคือวิธีได้เงิน 10,000 บาทเนี่ยก็คือต้องลงทะเบียน แล้วก็ผ่านไอ้8ข้อที่ผมได้บอกตรงนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้เงินแน่นอนครับ โอเค มา ดูกันครับข้อที่1ครับก็คือต้องเป็นคนสัญชาติไทย คุณเป็นคนสัญชาติไทยหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นคนสัญชาติไทยครับคุณไม่พลาดเงินตรงนี้แน่นอนเพราะว่าเงินครั้งนี้เนี่ยจะให้สำหรับคนไทยนะ ข้อที่1ผ่านไปแบบง่ายๆสบายๆ ข้อที่2ครับข้อที่2เป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน คุณเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือเปล่า นะข้อนี้ก็สำคัญนะหากคุณไม่เป็นคนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะก็จะ ไม่ได้นะครับ เงินจะให้สำหรับคนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเท่านั้นนะครับ นี่คือข้อที่2ครับเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านครับ ข้อที่3เป็นผู้ที่มีรายได้เกิน 840,000 บาทหรือเปล่า นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่เป็นผู้ที่มีรายได้เกิน 840,000 บาทนะครับ สำหรับปีภาษี 256 ก็จะได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ที่มีรายได้เกินอันนี้ไม่ผ่านนะจะต้องเป็นคนที่ไม่เป็นผู้ที่มีรายได้เกิน 840,000 บาท ในปีภาษี 256 โดยกรมสรรพากรครับ พูดง่ายๆก็คือรายได้ต่อปีภาษี 256 เนี่ยไม่เกิน 840,000 บาทหรือ 70,000 บาทต่อเดือน 70,000 บาทต่อเดือนหรือจะเป็นแต่ละเดือนเนี่ยเฉลี่ยไม่เท่ากันก็ได้บางเดือนอาจจะได้กว่า7มากกว่า 70,000 บางเดือนอาจจะต่ำกว่า 70,000 นะครับบางเดือนได้ 30,000 บางเดือนอาจจะได้100,000อะไรอย่างเงี้ยรวมๆกันแล้วนะครับตลอดทั้งปีภาษี256คุณไม่เกิน 840,000 บาทก็เป็นอันผ่านข้อที่3ครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ให้ดูรายได้ง่ายๆเลยครับเอารายได้ของคุณเนี่ยมาบวกกันทุกเดือนตรงนี้ก็คิดง่ายๆสบายๆตามข้อ3ข้อที่4ครับเงินฝากก็คือไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากกับธนาคารทุกอย่างเลยครับที่คุณมีอยู่เนี่ยณวันที่31มีนาคม2567ครับรวมกันเกิน 500,000 บาท โดยมีการตรวจสอบเงินฝากจำนวน6ประเภทครับ ก็คือเอาเงินฝากทุก6ประเภทนี้เนี่ย ไม่เกิน 500,000 บาทนะครับทุกบัญชีเลยก็คือเงินฝากกระแสรายวันเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำบัตรเงินฝากใบรับฝากเงินผลิตภัณฑ์เงินฝากในชื่อเรียกอื่นใดที่มีลักษณะเดียวกับข้อ 1-5 โดยเงินฝากให้หมายถึงเฉพาะเงินฝากที่อยู่ในรูปสกุลเงินบาทเท่านั้น และไม่รวมเงินฝากบัญชีร่วม มีเงินฝากกับธนาคารณ มีนาคม 2567ครับรวมกันไม่เกิน 500,000 คือเอาทุกธนาคารที่คุณมีเงินฝากไว้ทั้งหมด มาบวกกันครับแล้วมันไม่เกิน 500,000 บาทในวันที่31มีนาคม 2567นะครับให้คุณหยิบมาดูเลยครับบัญชีที่คุณมีตอนนี้เนี่ยและดูวันที่31มีนาคม 2567ของทุกบัญชีแล้วนำทุกบัญชีมาบวกกันตรงนี้ง่ายๆครับก็บวกแบบสบายๆเลย ถ้าคุณผ่านเนี่ยก็คือบวกแล้วไม่เกิน 500,000 ก็ผ่าน นี่ข้อ4ข้อที่5ครับคือต้องไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำนะครับ ต้องไม่เป็นนะตรงนี้ก็ผ่านง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ข้อที่6ต้องไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นของภาครัฐนะครับข้อนี้ต้องอธิบายกันสักหน่อย ผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์และถูกเรียกเงินคืนจากภาครัฐเนี่ยหมายความว่าคนที่เคยทำผิดกฎการใช้ของโครงการต่างๆเช่นโครงการคนละครึ่งที่ผ่านมาครับเขาห้ามแลกเงินสดแล้วคุณไปแลกแล้วรัฐตรวจเจอเนี่ยก็โดนแล้วก็โครงการที่โดนกันเยอะ แล้วตรวจเจอกันเยอะคือเราเที่ยวด้วยกันนะครับที่ผ่านมา ก็คือเวลาบางคนเนี่ยเขาไป จองไปเที่ยวครับแต่รู้กันกับโรงแรมคือไม่ได้พักจริงแต่ดึงเงิน ของรัฐออกมานะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยคือการกระทำที่ผิดนะครับแล้วทำให้ถูกระงับสิทธิ์ถ้าคุณเคยถูกระงับสิทธิ์ในโครงการใดๆที่ผ่านมานะครับ ก็จะทำให้คุณไม่ได้เงินดิจิทัลด้วย ดังนั้นนี่คือข้อที่6ครับต้องไม่เป็นผู้ถูกระงับสิทธิ์ หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นของภาครัฐ ข้อที่6ครับ ต่อไป ข้อที่7ครับ ต้องไม่เป็นผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการของภาครัฐ ฝ่าฝืนก็จะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นะครับฝ่าฝืนก็คือ เขาห้ามแลกเงินสดคุณไม่แลกเงินสดเขาห้ามอย่างบัตรสวัสดิการเนี่ย เขาห้ามกดเงินสดออกมาคุณไปกดเงินสดออกมานะครับ เขาห้ามเอาก๊าซหุงต้มไปซื้อสินค้าอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็ไปทำนะครับก็ถือว่าจะเป็นคนที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการของภาครัฐก็จะ ทำให้ ตรงนี้คุณก็จะไม่ได้นะครับโอเค นั้นต้องไม่เป็นคนที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของภาครัฐ ข้อ 7 และก็ข้อที่ 8 ครับ มีอายุ 16-20 ปี ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัลผ่านทางแอปทางรัฐได้สำเร็จ นะครับเพราะว่ากลุ่มเฟส3เนี่ยจะให้สำหรับคนที่อายุ 16-20 ดังนั้นเนี่ย ใครที่กำลังอยู่ในวัย มัธยมนะครับตอนนี้อันนี้ 16-20 เนี่ยจะเป็นช่วงมัธยมหรือว่าปวช ปวส นะ หรือว่าจะเป็นช่วงมหาลัย นะครับจะเป็นช่วงนี้แหละกลุ่มนี้จะได้ นะครับ หรือคนที่อายุ 16-20 ปีทุกคนก็ได้หมดนะ แต่คุณเนี่ยมีข้อแม้อย่างเดียวครับคือต้องลงทะเบียนในโครงการเงินดิจิทัลเนี่ยผ่านทางแอปทางรัฐ เรียบร้อยแล้วนะครับต้องเคยลงทะเบียนมาก่อน ลงทะเบียนตอนไหนก็คือลงทะเบียนสำหรับประชาชนทั่วไปที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนไปนะครับ ตั้งแต่ 1 สิงหาคม ถึง 15 กันยายน 2567 ที่ผ่านมานะครับ ที่มีการเปิด ในช่วงเวลานั้นเนี่ย 1 สิงหาคม 15 กันยา คนที่อายุ 16-20 ปีที่ลงทะเบียนทันตรงนี้เนี่ยจะได้เงินเฟส3นะครับซึ่งวิธีที่จะได้เงินเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกครับ ในนี่คือข้อที่8นะก็ทั้ง8ข้อตรงนี้ ที่ผ่านมาทั้งหมดคุณจะต้องผ่านให้หมดทุกข้อนะครับถึงจะได้เงิน แล้วคุณต้องลงทะเบียน เพราะว่าพอผ่าน8ข้อนี้แล้วครับ ผลการลงทะเบียนคุณเนี่ยตรงนี้8ข้อที่ผ่านปุ๊บหน้า3คุณจะเปลี่ยนเป็นหน้า5ทันที แล้วเมื่อหน้า3คุณเปลี่ยนเป็นหน้า5ครับ นั่นแหละเป็นการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนครับว่า ถึงเวลาที่คุณจะได้เงินแล้ว เมื่อไหร่ครับผลมันเปลี่ยนจากหน้า3เป็นหน้า5ก็คือนั่นแหละครับคือ รอบต่อไปซึ่งเฟส3ในตรงนี้นะครับ ในณวันนี้ที่ผมทำข้อมูลเนี่ยของเงินดิจิทัลเฟส3นะครับรัฐเนี่ยมีการกำหนด นะครับวัน ยังไม่ได้กำหนดเป๊ะครับว่าวันไหนจะประกาศนะครับแต่ก็คาดว่า ก็จะอาจจะเป็นเดือน5เดือน6เดือน7ประมาณนี้นะครับที่อาจจะ เงินหรือว่าจะเลยไปตรงนั้นแต่คาดว่าคงไม่เลยนะครับคงจะจบ เพราะว่ามันต้องแจกเฟส4ต่อด้วยนะครับก็ให้ประมาณนั้นนะครับถ้าโชคดีนะครับเดือน5เดือน6อาจจะได้เลยนะครับ ก็ถ้าได้ปุ๊บ กลุ่มต่อไปก็ที่รอต่อก็เป็นเฟส4นะครับวิธีได้เงินก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นไปตามนี้โอเคนี่ก็คือข้อมูลที่มาฝากทุกท่านแบบล่าสุดเลยนะครับ การจะได้เงินเพียงทำตามนี้ครับ ก็จะได้เงิน เฟส3แล้วนะคือคุณจะต้องไปลงทะเบียนซึ่งลงทะเบียนก็บอกไปหมดแล้วแล้วก็เป็นไปตามที่บอกทั้งหมด8ข้อตรงนี้ผ่านหมด ครับแล้วก็รอวันประกาศผลเป็นหน้า5เท่านั้นแหละก็จะ นี่คือวิธีได้เงิน 10,000 บาทในเฟส3ครับ โอเค นี่ก็คือข้อมูลที่มาฝากทุกท่านครับ ถ้ามีเพิ่มเติมจะนำฝากทุกท่านอย่างแน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป